หน้าใหญ่จัง <laughs> สวัสดีค่ะ เซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟานยาวสาวบ้านดุงค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้นิ่มก็จะมาแจ้งให้ลูกค้าที่ติดตามทาง YouTube นะคะ อยากรู้โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะพาไปดูรุ่นไหน ไปกันเลย ค่ะก่อนอื่นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่เข้ามาดู เซลนิ่มจ๊วดจ๊าดเพิ่งมาใหม่นะคะ นิ่มรบกวนฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่องนี้นะคะ จะมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้านะคะ ทุกๆเดือนเลยนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือน เกือบจะสุดท้ายของสิ้นปีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ถึงเดือนธันวาแล้วก็จะปีใหม่แล้วนะคะนิ่มก็เลยจะอยากมาแจ้งโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ทำ เกษตรนะคะทำไร่อ้อยนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆ บอกว่าดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเดือนนี้นะคะ โปรที่ใช้ฟรี ถึง 16 เดือนลูกค้ามีที่ไหน นิ่มทำงานมานี้ก็ 10 กว่าปีแล้วนะคะ ก็ยังไม่เคยเจอโปรโมชั่นอะไรที่แบบดีขนาดนี้นะคะ ลูกค้า ค่ะ ก็เป็นโปรสำหรับลูกค้าชาวไร่อ้อยนะคะ เป็นโปรพิเศษมากๆเลยนะคะ รถแทรกเตอร์สำหรับรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่น B ขึ้นไปนะคะ รุ่น B รุ่น L แล้วก็รุ่น M รุ่นใหญ่เลยนะคะ จ้ะ ตัวนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นของแต่ละรุ่นนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นรุ่น B ก็จะเป็น B 21 แรง 24 แรง 27 แรง ดาวเริ่มต้นแต่ละ รุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับรุ่น B ก็จะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5% นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5% ถ้าสำหรับลูกค้าเก่านะคะ แทรกเตอร์ทุกรุ่นนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากฟรีดาวนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องเป็นลูกค้าเกรด A หรือเกรด A+ นะคะ เป็นลูกค้าเก่าของคูโบต้าเป็นลูกค้าชั้นเกรดดีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เราต้องเช็คเกรดกันก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่า รายละเอียดการดาวเริ่มต้น ลูกค้าสามารถดาวได้ไหมนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าเป็นลูกค้าใหม่ ลูกค้าสามารถดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 7% 7% ก็ไม่ ได้ดาวสูงนะคะ ลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ 7% ของแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับลูกค้าคนไหนที่ทำอ้อยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นรุ่น B ตะอ้อน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นรุ่นแบบว่าเข้าร่องอ้อยนะคะ นี่ก็จะเป็น B 21 แรง แล้วก็ B 24 แรง อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น B 27 แรงนะคะสำหรับรุ่น เล็กนะคะ ไว้สำหรับเข้าร่องอ้อยนะคะ ถ้าเป็น B 27 พื้นที่ที่แบบว่าเหมาะกับ B 27 ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบ ดินแข็งนิดนึงนิ่มก็จะแนะนำเป็นรุ่น 27 แรงนะคะ ถ้าเป็นแบบดินธรรมดา นะคะ ก็เป็น 21 แรงก็ได้หรือ 24 แรงก็ได้นะคะ ราคาก็จะต่างกัน 21 แรงก็จะถูกกว่าเพื่อนนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ราคา เริ่มต้นดาวสำหรับรุ่น B นะคะ ก็จะอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถเอาอุปกรณ์ไป 3 ชิ้นได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ โซนนู้นนะคะ ก็จะเป็นรถรุ่น L นะคะ รุ่น L ก็จะเริ่มต้นจาก L 32 แรง 40 แรง แล้วก็ 50 แรงนะคะ รุ่นที่ขายดีที่สุดก็คือรุ่น L นี่แหละนะคะ สามารถทำนาก็ได้แล้วก็ทำไร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าทำเกษตรอะไรก็โทรมาปรึกษานิ่มได้นะคะ ว่าควรใช้ รถแทรกเตอร์รุ่นไหน ถ้าทำอ้อยหรือมันหรือนาหรือข้าวหรือปาล์มหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเกษตรนิ่มก็จะได้แนะนำถูกเพราะแต่ละรุ่นนะคะ ก็จะใช้งาน ดี เหมาะสมกับเกษตรอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ใช่ ถ้าเป็นรุ่น L นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ฟรีดาวไปเลยนะคะ ลูกค้าฟรีดาวก็จะเป็นรุ่น 32 แรงนะคะ 40 แรงก็จะรับรถอยู่ที่ 5,000 50 แรงก็จะรับรถอยู่ที่ 7,000 นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงรุ่น M นะคะ รุ่น M ก็จะมีตั้งแต่รุ่น MU 4902 ค่ะ MU 4902 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น รุ่นใหญ่กว่า 50 นิดนึงนะคะ ตัวใหญ่กว่า 50 นิดนึง น้ำหนักก็จะหนักกว่านะคะ แล้วก็รุ่นถัดไปก็จะเป็น MU 57 M 62 M 75 M 88 แล้วก็ M 98 แล้วก็ 108 นะคะ รุ่นใหญ่กันไปเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับชาวไร่อ้อยนะคะ นิ่มอยากมาแจ้งให้ลูกค้าทราบจริง ๆ เลยนะคะว่า ซื้อวันนี้นะคะ ลูกค้ามีสิทธิพิเศษนะคะ ซื้อวันนี้จ่ายงวดใหญ่ ของเดือนมีนาคม 2568 นะคะ ลูกค้า คือตัวนี้จะไม่มีงวดย่อยเลย ลูกค้าจ่ายครั้งเดียวไปเลยนะคะ จ่ายครั้งเดียวไปเลยแบบไม่มีงวดย่อยก็คือ 1 ปีเราจะไม่ต้องจ่ายงวดย่อย จ่ายแค่งวดใหญ่ก็คือจบเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ เงื่อนไขที่ลูกค้าสามารถใช้ได้ก็คือต้องเป็นลูกค้าไร่อ้อยนะคะ ใช่ คือเราซื้อสมมติว่าเราทำเรื่องซื้อเดือนนี้ใช่ไหมคะ ลูกค้าก็ใช้ฟรีถึง 16 เดือนไปเลยนะคะ แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปี 67 ใช่ไหมคะไม่เราก็ไม่ต้องจ่ายงวด เราก็ไปจ่ายปี 68 เดือนมกราเอ้ยไม่ใช่มกรา เดือนมีนาคม เดือนมีนาคม 568 จ่ายงวด ใช้ฟรีนะคะ ใช้ฟรี 16 เดือนเลยนะคะ ลูกค้าใครนะคะที่สนใจ อยากจะ เอารถไปใช้ฟรีๆนะคะ ลงทุนนิดหน่อยแต่ใช้รถกันแบบจุกๆไปเลย 16 เดือน มากกว่า 1 ปีเลยนะคะ ลูกค้ารีบมาจองกันเลยนะคะ รถแทรกเตอร์ทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่น B รุ่น L แล้วก็รุ่น M นะคะ เรามี ของสต็อกไว้รอลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นแค่มุมหนึ่งของร้านนะคะ เป็นมุมของรุ่น M เมื่อกี้นิ่มพาดูเป็นมุมของรุ่น B แล้วก็รุ่น L เนาะใช่สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจรุ่น M บุกเบิกนะคะ ก็ ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับเซลล์นิ่มตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์นิ่มก็จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ ไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เป็นลิงก์ไลน์ของเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดนะคะ ใช่ค่ะ จองที่นี่นะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ค่ะคูโบต้าบ้านดุงนะคะ ก็ ส่งทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าลูกค้าอยู่ ภาคไหนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ ภาคไหนนิ่มก็ส่งทั่วประเทศเลยนะคะ วิธีการจองนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ add ไลน์มาแล้วก็สอบถามรายละเอียด ถ้าสมมติว่าลูกค้าสะดวกจองทางไลน์ก็ส่งเอกสารมาทำเรื่องประเมินจองทางไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ ไม่ยุ่งยากจริงๆ ถ้าลูกค้าอยากมาดูรถที่ร้านก็มาได้นะคะนิ่มอยากให้มาดูจริงๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่สะดวกมา ก็ ไม่มาก็ได้ นิ่มก็ส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะ ค่ะ ใครยังไม่เคยเข้ามาดูเซลล์นิ่มนะคะ ไปดู ประวัติวิดีโอของนิ่มก็ได้นะคะ นิ่มก็ทำงานมานานแล้วนะคะ ช่วงนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากเลยค่ะทุกคน <laughs> แต่มาซื้อกับนิ่มไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่ง เราก็จะยังมีรถมือสองลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยากได้มือสองก็มาดูที่ร้านได้นะคะ หรือไม่มาก็ได้นะคะ ให้นิ่มส่งรายละเอียดให้ดูก็ได้ค่ะ ค่ะนิ่มก็พาไปดูรถทั้ง 3 รุ่นแล้วนะคะ เป็นรุ่น B รุ่น L แล้วก็รุ่น M นะคะ รายละเอียดนะคะของแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยากทราบรายละเอียดรุ่นไหนก็ add ไลน์มาสอบถามเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ 0979517284 หรือเบอร์ 0817687948 หรือ add ไลน์มาตามเบอร์ที่นิ่มแจ้งได้เลยนะคะ หรือไป add ลิงก์ไลน์นะคะ อยู่ใต้คอมเมนต์นิ่มได้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะจองนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เอกสารก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำคนค้ำหนึ่งคนเป็นคนละทะเบียนบ้านไม่เป็นสามีภรรยากันอายุไม่เกิน 60 ปีนะคะ คนค้ำนะคะ นิ่มอยากแนะนำนะคะ ให้เป็นคนในพื้นที่ที่เราเอารถไปใช้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะคะค่ะ ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะคะ ใช่ มันก็เป็นแค่อีกมุมหนึ่งนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะมาดูมาจองที่ร้านไม่อยากโดนตั๋วโดนโกง คือบางทีมันก็เนาะ มิจฉาชีพเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้าโทร ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจลูกค้าโทรวิดีโอคอลมาหานิ่มได้เลยนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถไถคิดถึงเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดยาวสาวบ้านดุงด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ และก็โปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้า ที่อยากได้แทรกเตอร์นะคะ แอดมานะคะ กดติดตามไว้เลย กดติดตามไว้เลยนะจ๊ะ